สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้พบกับ JP กรุ๊ปเครื่องถ่ายเอกสารชัยภูมิ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่อง YouTube ไปด้วย วันนี้ สิบห้าเพื่อนๆมาดูรุ่นนี้ ห้าศูนย์หกห้า วันนี้จะเป็นสแกนสองหัวครับวันนี้เราได้ตัวมาแล้ว นี่ สแกนสองหัว ยางอันนี้แข็งแรง ไม่เปื่อย ไม่เหนียว ไปต่อได้ สภาพก็จะเหลืองๆเก่าๆหน่อย ไม่ได้ใช้นานเปิดดูดิ เนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นสภาพตามสภาพครับนี่จะมีรอยหนูเข้าหนูอะไรบ้าง นะฮะ ทาสีนี่หนูเข้าไปทำรังเลย นอนเล่นนอนเล่น ส่วนชุดความร้อน เฮียชุดความร้อนอยู่สวยนะ เนี่ย ชุดความร้อนสวยสำหรับสายช่างเอาไปปั้นทำเงิน นี่ ลูกล่างแตก สำหรับสายช่างครับเอาไปปั้นทำเงินครับ อันนี้อันนี้ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียว ยังดูดีอยู่ นะ ส่วนลูกล่างนี่ นี่ลูกล่างก็จะแตกบูดบวม ปี จะประมาณนี้ ดูเผ็ดก็จะมีรอยหนูวิ่งเล่น โดยรวมก็มีเสน่ห์ นะ นี่ข้างหลังมัน ข้างหลังนี่เราตรวจเช็คแล้วว่ามี หนูมีอะไรเข้าไป กัดไปอะไร สายฟืนสายไฟต่างๆ แล้วก็มีรอยหนู ขึ้นไปวิ่งเล่น นอนเล่นอยู่ แต่ดูโดยรวมก็ยังโอเคครับจะเปิดติด ต้องรื้อดูอีกทีหนึ่งเนี่ยสำหรับสายช่างเอาไปปั้น ทำขายครับเอาไปทำความสะอาดแล้วก็ปั้นเก็บรายละเอียดเอา เก็บอาการเอา โดยรวมก็ดูดีนะ แล้วก็ฝากอันนี้ด้วยนี่ นี่ชุบร้อน แปดพันห้า จอก็อยู่ประมาณนี้ จอสวยนะครับนี่ ส่วนชุดเรียงตัวนู้นชุดเรียงไม่ต้องพูดถึงครับ เรียบร้อย เปิดไม่ติดหรอกชุดเรียง ผมก็จะมีชุดเรียงเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ชุดเรียงเจ็ดพันสองนะสวย ใครอยากได้ ว่ามาได้ นี่ อันนี้ก็จะเก่าๆหน่อย แต่ว่าสายเสยอะไรก็ไม่ขาดหรอก หนูไม่เข้า อาจจะเป็นรอยเก่าของสนุงสนิมจอดไปนาน นะ ก็เอาไปปั้นเอาไว้ใช้งาน ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดเรียงเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าชุดเรียงตัวนี้สวยเลย นะฮะใครอยากได้ใครหาอยู่ก็ เอาไปราคาถูกๆทุกตัว อันนี้ก็จะเป็นพวกแผง power ก็จะประมาณนี้ ใส่ช่าง สายช่างเนี่ยสายช่างเอาไปปั้นเอาไปทำเอา ใครสายช่างก็เอาไปไปพิจารณาเอา ก็ขอบคุณเข้ามารับชมและติดตามส่วนดำส่วนดำแปดพันห้านี่มีอยู่สามลูกนะ ใครอยากได้เราเทสให้ดูราคาถูกๆไปแบ่งกันใช้ นะครับ ลองติดตามว่าใครจะเป็นเจ้าของ ลุ้นกันครับวันนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันตอนที่เจ้าของเขาเมา